จับจับแต่โทรศัพท์ จับจับแต่โทรศัพท์ จับจับแต่โทรศัพท์น้องรอจะรับไม่จับน้องเลยยังทำเฉยเป็นจ่าเฉยอะโทเอ๋ยไม่เคยจะจับ
แม่แม่หนูอยากได้โทรศัพท์ ทำไมหนูไม่มีมือถือเหมือนคนอื่นเขาเลยอะ
เด็กไม่จำเป็นต้องเล่นแค่มือถือนะลูก ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างที่เด็กๆสมัยนี้มองข้าม
ใช่ลูก อย่างเมื่อก่อนพ่อกับแม่ก็ไม่มีเหมือนกัน
แล้วเมื่อก่อนพ่อแม่เล่นอะไรกันคะ ถ้าไม่มีโทรศัพท์มือถือแล้วเล่นอะไรกันคะ
ลูกอยากรู้ใช่ไหมว่าเด็กสมัยก่อนเขาอยู่ยังไง เขาเล่นอะไรกัน
มา เดี๋ยวพ่อกับแม่จะเล่าให้ฟัง
อยากรู้ใช่ไหม ตามมา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อโศกโยกไปโยก
การละเล่นนี้เรียกว่างูกินหาง จะแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่าย ฝั่งนี้เรียกว่าพ่องู ส่วนฝั่งนี้เรียกว่าแม่งู
งูงูงูแม่งูอยู่ในรูก็เลื้อยออกมา ลูกงูตามมาเป็นขบวน ลูกงูตามมาเป็นขบวนอย่าเร่รวน สามัคคีไว้นะ งูงูงูพ่องูจะขอลูกงูไปชื่นชมอุรา แม่งูนั่นไม่ยอม ลูกงูก็ไม่ยอมไม่พูดอ้อมค้อมงูกินหางแล้วนะ แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา หุงข้าวกี่หม้อหนึ่งสองสามหม้อขอกินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้น้ำพริกกี่ครกสี่ห้าหกครกขอกินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ปลาทูกี่ตัวเจ็ดแปดเก้าตัวขอกินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้แล้วจะไม่เกรงใจกินหัวกินหางกินก้างตลอดตัวกินหัวกินหางกินก้างตลอดตัว งูงูงูแม่งูอยู่ในรูก็เลื้อยออกมา ลูกงูตามมาเป็นขบวนลูกงูตามมาเป็นขบวนจงอย่าเร่รวน สามัคคีไว้นะ งูงูงูพ่องูจะขอลูกงูไปชื
ชมกุหลาบแม่งูนั้นไม่ยอม ลูกงูก็ไม่ยอมไม่พูดอ้อมค้อมงูกินหางแล้วนะ
การละเล่นที่สองมันมอญซ่อนผ้าจะคัดเลือกผู้เล่นมาหนึ่งคน เพื่อเป็นมอญและถือผ้า ส่วนสมาชิกที่เหลือก็มานั่งล้อมกันเป็นวงกลม
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตามาข้างหลัง ใครเผลอคอยระวังตุ๊กตามาข้างหลังระวังจะถูกตีระวังจะถูกตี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  เล่นกันตามกติกา อย่าขี้โกงนะนะนะเพื่อนซี
ต่อไปจะได้ไม่โกงอมงเท่งมงเราต้องเป็นคนดี
ถ้าใครชอบเล่นโกง ถ้าใครเป็นคนขี้โกงดีดหูรอบวงคนละที มอนซ่อนผ้าตุ๊กตามาข้างหลัง ใครเผลอคอยระวังตุ๊กตามาข้างหลังระวังจะถูกตีระวังจะถูกตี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  มอนซ่อนผ้าตุ๊กตามาข้างหลัง ใครเผลอคอยระวังตุ๊กตามาข้างหลังระวังจะถูกตีระวังจะถูกตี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  มอนซ่อนผ้าตุ๊กตามาข้างหลัง ใครเผลอคอยระวังตุ๊กตามาข้างหลังระวังจะถูกตีระวังจะถูกตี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 
การละเล่นสุดท้าย ลีลีข้าวสาร
ผู้เล่นทุกคนเกาะเอวคนข้างหน้า
และจะมีผู้เล่นสองคนจับมือกันเพื่อกักคนท้ายไว้
ลีลีข้าวสารสอนขนาดข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนบ้านพดข้าวใส่จานผ่านเอาคนข้างหลังไว้ ลีลีข้าวสารสอนขนาดข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนบ้านพดข้าวใส่จานผ่านเอาคนข้างหลังไว้
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ ว่าสมัยก่อนเขาเล่นอะไรกัน
เฮ้ย โทรศัพท์แบตหมดเซ็งอะแกมี power bank เปล่า
ไม่มี
เธอเธอมี power bank ไหม
power bank หรอ เราไม่มีอ่ะ
บิวตี้บิวตี้มี power bank ไหม
เรามีแต่เราไม่ให้
เงียบๆหน่อย
เล่นโทรศัพท์จนแบตหมดเองแล้วก็ต้องมายืม
เธอเธอมี power bank ไหม
ใช่เป็นภาระคนอื่นด้วย
เธอเธอมี power bank ไหม
คนอื่นอีก
เออจริงถูกถูก
เห็นไหมลูก เด็กสมัยนี้เป็นอาการหวาดกลัว เมื่อต้องดำรงชีวิตอยู่ โดยไม่มีมือถือ หรือไม่ได้ใช้มือถือ
ยุคสมัยนี้ไม่ว่าจะวัยใด เมื่อโทรศัพท์แบตหมด เจ็บเหมือนชีวิตใกล้จะขาด
นี่ก็ก้มหน้าโน่นก็ก้มหน้า นี่มันสังคมก้มหน้าชัดๆ
ปัจจุบันผลการวิจัยพบว่าเด็กไทยอยู่ในภาวะสังคมก้มหน้ามากกว่าวันละ สี่ ชั่วโมงต่อวัน การใช้เวลามากเกินไปกับหน้าจอมือถือทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ ร่างกายและจิตใจ
เช่น ปัญหาสายตา อาการเครียด หรือแม้กระทั่งการพัฒนาทักษะทางสังคมที่ลดลง รวมถึงการส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้และความสามารถในการพัฒนาตนเอง การหันมาปิดไฟบนหน้าจออาจเป็นการกระตุ้นให้คนไทยกลับมามีความสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัวมากขึ้น
ทั้งนี้การส่งเสริมให้มีการใช้เวลาว่างอย่างมีคุณค่า ในกิจกรรมที่สร้างสรรค์และพัฒนาความรู้ จะช่วยให้ประเทศชาติเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นได้ในอนาคต
ก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่างต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอ้มจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาราน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ
Look at me, girl. I saw pay some attention to the whole world. Damn.
ก่อนจากกันสุดท้ายนี้
พวกเรานักเรียนโรงเรียนอนุบาลหนองปากครั่ง
อยากให้เยาวชนทุกคน
ได้ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง
และเรียนรู้กับทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิต
สามารถเลือกที่จะคิด เลือกที่จะทำ
และเลือกที่จะวาดอนาคตของตนในแบบที่ต้องการด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้อยน้อยน้อยรักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ